คลิปนี้จะมาใส่ซิป เสื้อ กีฬานะ เป็นซิปถอดนะ ซิปถอดได้ ก่อนอื่นเราก็เลาะซิปเดิมออกก่อน หาซิปที่พอดี ถ้าไม่พอดีก็เลาะ เอ่อ ตัด ตัดซิปนะ พอเราได้ซิปมาแล้วนะคะ งานตัวนี้มันมีสาบ เราก็จับ คว่ำซิปลง เอาวางให้ ตรงรอยแบบนี้ เราก็เย็บไว้หนึ่งครั้งก่อน เพราะว่าเขามีสาบ การที่เราจะใส่ซิปแบบนี้นะ เราจะต้องดึงซิปนะคะ แล้วก็ผลักตัวเสื้อเข้าไปนะคะ ถ้าหากว่าเราดึงตัวเสื้อซิปจะเด้งจะโก่ง พอเราเย็บได้ข้างนึงแล้วเราก็ลองมาลูด ลูดดู ลูดดูก่อนแล้วเราก็มาติ๊กตรงรอยต่อนี้ไว้ เสร็จแล้วเราก็ไปจับอีกข้างนึงมาแบบนี้ จับรอยที่เราติ๊กให้ตรงกับ รอยต่อ เสร็จแล้วเราก็จะมาจับตรง หมวก เย็บติดไว้ก่อน แบบนี้ ทำสองข้างให้เหมือนกัน พอทำข้างบนได้แล้วนะคะ ตรงนี้ได้แล้วใช่ไหม ตรงหมวกได้แล้ว เราก็มาทำตรงก้นนะคะ ตรงก้นเราก็มาจับ ซบ พับขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็เย็บ เย็บล็อกไว้ เย็บล็อกไว้ก่อนทั้งสอง เย็บไล่สาบลงมาข้างล่างเลยนะคะ เย็บเสร็จแล้วก็กลับออกมาดูก่อนว่ามันใช้ได้ไหมเช็คดูว่าตรงนี้ตรงกันไหมนะ แล้วก็ตรงนี้ยังห่างอยู่นะคะ ถ้าตรงนี้ยังห่างอยู่ก็ต้องเย็บอีกครั้งหนึ่ง เช็คตรงปกนะคะ เช็คตรงปก เสร็จแล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็นตีนผี ฟันตะเกียบแบบนี้ ฟันตะเกียบแบบนี้นะ พอใส่ตีนผีตะเกียบแล้วเราก็เย็บชิดๆเลยนะคะ ถ้าใครถนัดเราจะใส่ตั้งแต่ครั้งแรกเลยก็ได้ไม่ต้องมาทำสองรอบแบบแอดมินเนาะ แต่นี่แอดมินไม่ถนัดนะคะ ก็เลยต้องใช้ตีนผีธรรมดาเย็บไปก่อนครั้งหนึ่ง แล้วก็มาใช้ตีนผีตะเกียบเย็บครั้งหนึ่ง เย็บเพื่ออะไร เย็บเพื่อให้มันชิดฟันนะคะ เย็บเพื่อให้มันชิดฟันเนี่ย ที่มันห่างเยอะๆเนี่ย มันก็จะชิดนะคะ จะชิดเข้า แต่ถ้าเราชิดมากกว่านี้เนี่ย มันจะรูดยาก เอาแค่พอประมาณ เสร็จแล้วก็มาคิ้วด้านบนอีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้คอ คอของพี่นานี่คำนวณซิปผิดนะคะ ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ เนี่ย ก็ทำประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เนี่ย ถ้าเราผ่อนตัวเสื้อดึงซิปนะ ตรงนี้ก็จะไม่ เด้งไม่โก่งนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ คลิปนี้มีเท่านี้แหละจ้า ไปแล้วจ้า